สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแก๊ง Bloods นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกับแก๊ง Bloods สักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวให้เราได้รู้จักเพิ่มเติมหน่อยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ผมแม็กสันครับแม็กสันบัตรพี่ใหญ่ของบ้านครับ
ผมช็อกกี้ช็อกกี้ครับ เป็นลูกน้องพี่แม็กครับ
อ๋อ คือสองท่านนี้เป็นสมาชิกแก๊งบัตรนะคะ ท่านแรกชื่อคุณแม็กซ์นะคะ อีกท่านหนึ่งชื่อคุณโชคเนาะโชกี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคค่ะ ก็สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เราอยากรู้ว่า อะไรมันคือชนวนเหตุการณ์ในครั้งนี้อะคะ
เดี๋ยวผมตอบให้แล้วกัน
ค่ะ
จริงๆมันสะสมมานานแล้วครับ
ค่ะค่ะ
เรื่องระหว่างบัตรกับตำรวจ เริ่มมาจาก เหตุเล็กๆน้อยๆครับพวกงัดร้านงัดบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เกิดการปะทะ มาตลอดครับผม จนตำรวจเขายก ระดับขึ้นมามีมงมีหมาย นั่นแหละครับคือชนวน
ก็คือก็มันก็เริ่มจากคดีเล็กๆใช่ไหมคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เหมือนกับตำรวจก็ไม่สามารถปิดคดีได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องออกหมายที่มันรุนแรงขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
อาโอเคประมาณนี้เนาะแล้ว ในครั้งนี้อะค่ะ ทางเราเนี่ยทราบว่าตำรวจเนี่ยได้ใช้กำลังพลที่แน่นมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าอะไรอะคะมันทางตำรวจเขาถึงได้ใช้กำลังพลแน่นขนาดนั้นน่ะค่ะ
น่าจะเป็นเพราะสมาชิกในบัตรด้วยมั้งครับที่ ตำรวจเขาให้การว่าให้แบบให้ข้อมูลว่าค่อนข้างเยอะครับผม เลยต้องใช้
อืมค่ะ
ขั้นสูงสุด เพื่อมา ถล่ม
อืมก็คือเพราะว่าทางแก๊งบัตรเองเนี่ยก็มีจำนวนสมาชิกเยอะใช่ไหมคะ ก็เลยต้องใช้กำลังที่แน่นมากด้วยประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ผมว่าไม่ ก็ประมาณหนึ่งครับ ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
อืมก็มีประมาณหนึ่งอันนี้สามารถบอกจำนวนได้ไหมคะหรือเป็นความลับแก๊งสามารถตอบได้เลยนะคะ
ใช่ บอกได้ครับประมาณ20ครับ20 ถึง 25
ประมาณ 20 ท่านเนาะ
ใช่ๆ
25 20-25โอเคค่ะ อีกข่าวหนึ่งที่เราได้ยินมาค่ะอันนี้ก็มีคนลือๆกันในเมืองเนาะก็แบบว่า จริงหรือไม่คะที่แก๊งบัตรอะค่ะได้จี้นะคะ ทางตำรวจเนาะแล้วก็ มีการใช้กำลังประทุษร้ายกับตำรวจที่ถูกจี้อะไรประมาณนี้อะค่ะจริงหรือเปล่าคะ
เรื่องข้างล่างอะโชคมึงจำได้ปะ
อืมจำได้จำได้
เล่าให้เขาฟังหน่อยดิ
ข้างล่างตรงไหนเอ่ย
ตรงสอนอะตรงที่เรา จี้แดเนียล
อ๋อโอเคฮะ ก็ ผมมองว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดของคุณตำรวจหรือเปล่า เพราะว่าคุณตำรวจไม่ได้ทำการยึด ค้นตัวและไม่ได้ทำการยึด lockpick อะครับ
อืมค่ะค่ะ
น่าจะประมาณนั้นเราก็เลยทำการจี้แล้วก็แลกเปลี่ยนตัวประกันกันกับคุณตำรวจแต่ก็ ไม่ได้มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นนะไม่ได้มีเหตุยิงกันอีกนะก็คือ การเจรจาเป็นไปด้วยดีครับ แล้วก็แลกตัวประกันกันออกมาอะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อค่ะ ค่ะทาง Bloods เองก็กำลังจะบอกว่า คือตอนนั้นน่ะตำรวจอาจจะข้ามขั้นตอนของการยึด lockpick ไปอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ทำให้
อ่าประมาณนั้นครับ
มีการสะเดาะกุญแจมือถูกต้องไหมคะโดโซเข้าใจถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับเป็นการยื่นหมายื่นแมวกันอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ทำให้เราแลกตัวประกันที่เราจี้ตำรวจเอาไว้กับ
อ่าใช่ครับ
เพื่อนในแก๊งเราอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาโอเคค่ะ
อืมประมาณนี้ครับผม
ใช่ครับประมาณนั้น
เป็นการเอาแบบ ผู้หญิงในแก๊งอ
ใช่ก็
อกมาครับ
ตอนนั้นเรามีตัวประกันประมาณหกคนเป็นคุณตำรวจหกคน
ค่ะค่ะ
แล้วก็เราแลกกับตัวประกันทั้งหมดแปดคนแล้วก็เป็นน้องผู้หญิงกับ น้องที่อยู่ข้างนอกที่โดนจับอยู่ข้างนอกที่ยังไม่ได้เข้าไปในสอนอประมาณ
ใช่
ค่ะ
แปด
ใช่
ค่ะ
คนครับตอนนั้น
ก็คือ8แลกกับ6เนาะทางเรามี8แล้วก็ฝั่งเขามี6ใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณ
ใช่ครับ
อาโอเคค่ะแล้วรู้สึกไงบ้างคะกับการที่เราได้
นั้น
อันนี้ได้เคลียร์ทุกหมายหรือยังคะหรือว่าเรายังมีหมายติดกับทางตำรวจอยู่อะค่ะ
อ่า
อันนี้ไม่ทราบเลยนะ
ขอไม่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 ทราบแล้วก็ไม่สะดวกที่จะตอบด้วยฮะ
อาค่ะๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
เรื่องหมาย
ก็หลายๆปัญหาก็น่าจะถูกเคลียร์ณตอนนั้นหรือเปล่าคะ
มันไม่ใช่ปัญหาสิครับ มันคือเขา
มันคือคดีอะเนาะใช่ไหมคะ
มันคือคดีก็ถือว่าเราโดนจับเราโดนตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่มีคดีถูกไหมฮะสำหรับคนที่เข้าไปนะ
ค่ะๆ อาค่ะ
ประมาณนั้นครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า
ๆโอเคค่ะค่ะ
จะพูดยังไงไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีคดีอีกนึกภาพออกไหมฮะ
อาโอเคค่ะโอเคค่ะแล้ว แก๊งบัตรรู้สึกไงบ้างคะกับการที่เราแบบ ได้ เขาเรียกว่าอะไรคะต่อกรต่อมือกับตำรวจเมือง Friends ของเราอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะทราบความรู้สึกหรือว่า แบบ เฮ้ยมันรู้สึกไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แม็กซ์ตอบก่อนดีกว่าฮะ
เดี๋ยวมีอีกแน่นอนครับผมบอกให้เลย
ฮะ มีอีกเหรอคะ
ครับมีอีกแน่นอน เพราะว่ายังไงก็ต้องปะทะกับตำรวจทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ ทุกวันด้วยเหรอคะ
อืม
ก็จะพูดว่าที่ตำรวจมาเพราะว่าก็มีเรื่องกันทุกวันก็น่าจะอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกันครับ
ใช่ๆ ใช่ครับผม
อ๋อ
มันเป็นความสะสมอะครับคุณนักข่าว
ใช่ถ้าเราแบบ ตำรวจเขาก็จะมาเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าถ้าเราทำผิดกฎหมายยังไงเขาก็ต้องมาจับเรา
อ่า ใช่ แล้วคุณนักข่าวต้องเข้าใจในจุดหนึ่งด้วยว่าแก๊งมันจะเดินได้ก็ต้องมีงานดำเข้ามาเกี่ยวถูกไหมครับ
อื ม อาค่ะค่ะ
และซึ่งงานดำโจรตำรวจก็เป็นของคู่กันเนาะ
ค่ะค่ะ
ส่วนความรู้สึกผมเหรอ
ก็ค่ะ ค่ะค่ะคุณแม็กซ์เชิญค่ะ
ก็ เจ็บนะผมโดนยิงเจ็บแค่นั้นเอง
ก็คือในแง่ของ physical หรือทางด้านร่างกายเนี่ยเราก็แค่รู้สึกเจ็บเนาะแล้วก็รักษาก็หายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ๆ
แต่ว่าในด้านจิตใจก็คือไม่ได้รู้สึกแย่อะไร
คุณเห็นอะไรในมือผมไหม คุณนักข่าว
ไม่ค่อยชัดเจนน่ะค่ะจากตรงนี้รู้สึกสายตาสั้นนิดหนึ่งนะคะ
มองมาดูครับ ลองดูดีๆครับมองเห็นอะไรไหม ไม่เห็นใช่ไหมครับ
บุหรี่อะค่ะไม่เห็นค่ะ
นั่นแหละครับความว่างเปล่าความรู้สึกผม
โอ้ว้าว มันเป็นอะไรที่คมมากเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณแก๊งบัตรนะคะสำหรับ บทสัมภาษณ์นะคะที่สุด Exclusive ในวันนี้เนาะ ในถกประเด็นค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม็กค่ะขอบคุณคุณโชกี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ค่ะ